ค่ะนุไปเก็บข้างหลังก่อนก็ได้ดค่ะค่อยเรียงเมื่อนั่งที่ก็จะถึงเวลาแจกสติกเกอร์นะคะถ้าใครไม่อยู่กับที่เสียงดังเดี๋ยวเราไม่ให้เดี๋ยวเราไม่ให้นะด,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 ดีค่ะโอเคเห็นรูปนี้ชัดไหมคะ ชารนะอ่ะเราเห็นรูปแต่เรารู้ไหมภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะสอนคำสั่์ให้ชรตตอนบ่ายคึกคักตอนเช้าเรียบร้อยน่ารักนะคะ ยังไม่แจกสติกเกอร์นะคะจนกว่าพวกเราจะเรียบร้อยและน่ารักเหมือนตอนเช้านะเออันนี้เหมือนคนละคนกันเลยมีใครปลอมตัวมาหรือเปล่าตอนเช้าน่ารักมากเลยนะคะอ่ามาดูคำสาบก่อนนะคะมาดูตรงนี้ก่อนอันนี้เขาทำอะไรคะอ่าภาษาอังกฤษใช้คำว่าใช้คำว่า watch watch อะไร watch TV นะคะ okay. อันนี้เดี๋ยวพี่ช่วยหน่อยจะมี watch TV มาแล้วก็เอามาแปะนะคะมาแปะ,ะ watch TV ค่ะ,ะต่อมารูปนี้ตอนเที่ยงตอนเที่ยงใช่กินอาหารเที่ยงใช้คำว่า h a v e lunch เนาะ h a v e lunch อ่ะแปะ๊บนึงนะคะเดี๋ยวพี่จะแปะ <Okay. S 1> ได้ไหมอะ <Okay. S 1> ค่ะ ่ะเดี๋ยวรอพี่แปะก่อนก็ได้มาเดี๋ยวช่วยกันแปะนะคะเดี๋ยวช่วยกันแปดหนึ่งนะเดี๋ยวช่วยกันแปะไปเลยดีกว่านะคะจะได้เห็น make dinner go to bed นอนอะไรเนาะ have breakfast ฮ่าฮ่า how do it okay get ready เลยแปะตรงนี้ก็ได้ make dinner make dinner ทำอาหารอันนี้อันนี้ make dinner นะคะเห็นไหมคะโอเคแล้วก็ วอเตอร์ดิชได้แล้วแตวนี้เดี๋ยวขยับมานิดนึงเห็นชัดหรือเปล่าไม่รู้นะคะถาะมาขยับเห็นไหมเอ่มย,ยมาค่ะ <c oughs> ชัดแจ๋วเลยโอเคดีมากดูรูปนะคะแล้วก็คำศัพท์ภาษาอังกฤษนะเริ่มใหม่เริ่มใหมาวอช ทีวีวอชทีวีเคแฮฟลันช์กินข้าวเที่ยงตอนเที่ยงนะนี่เห็นไหมคะเลข12นะอันนี้เมคดินเนอร์ดินเนอร์มื้ออะไรคะทำอาหารเมคดินเนอร์นะช่วยกันทำอาหารรูปนี้ตื่นเช้า get up get up อันนี้ asleep go to bed go to bed นะคะแปลว่าเข้านอนต่อมาอันนี้ do homework do homework ต่อมารูปอะอีกดีอันนี้ <don> go to school go to school นะคะอันนี้ take a shower take a shower หรือว่า take a bath <I S 1> ได้นะคะ อันนี้กินข้าวด้วยกัน Have dinner Have dinner นา่อ่ะ d i n n เป็นมื้อไหนคะมื้อไหข้ามื้อเย็น Lunch คือมื้อเที่ยงนะคะเมื่อกี้เรากินเที่ยงแล้วเย็นเรากินหรือยังอย่งย่างรอใช่ไหมคะเดี๋ยวเรียนเสร็จก่อนนะแล้วค่อยกินนะคะต่อมาเขาทำอะไรคะเนี่ย ล้างจาน w a s h แปลว่าล้างจำได้ไหม w a t h แปลว่าล้าง dishes แปลว่าจานหลายใบยล้างจานนะคะ,ะเราช่วยที่บ้านล้างจานไหม a ใครช่วยน่ารักมากเลยนะคะต่อมาอันนี้ตอนเช้า8ดโมงเช้า have breakfast นะคะ อา e ารเบรคเฟรคือตอนเช้าค่ะตื่นนอนแล้วกินเบรคเฟร t จากนั้นตอนเที่ยงมากิน lunch ตอนเย็นหรือตอนข้ามมากิน dinner นะอย่าสลับกันนะคะโอเคอ่าอันนี้เขาทำอะไรอยู่คะใส่เสื้อใส่เสื้อแต่งตัวภาษาอังกฤษบอกว่า get d r e s <the> s d get d r e s <the> s, <the> <S, <the> <S แปลว่าแต่งตัวนะคะต้องแต่งตัวสุดท้ายค่ะเขาเขากำลังทำอะไรกันอยู่เนี้ยรูปนี้ย เล่นเล่นกันนะคะ play with friends เล่นกับเพื่อนอ่ะอันนี้พวกเราชอบใช่ไหม play with friends เดี๋ยวนะคะหลังจากเรียนเสร็จเราก็ค่อยเล่นกับเพื่อนเนาะในห้องเราก็เรียนก่อนนะคะเพราะว่าเราก็จะให้สติกเกอร์ด้วยนะอย่าลืมถ้าเป็นเด็กดีนะคะจะมีทั้งสติกเกอร์แล้วก็ดินสอให้นะคะโอเคอ่ะได้คำศัพท์แล้วนะไม่เห็นเนาะอ่ะตรงนี้ Okay. อเค่ะเปิดหนังสือนะคะเดี๋ยวจะให้ทำงานแล,และระหว่างที่พวกเราทำงานพี่ก็จะเอาสติกเกอร์ไปแจกให้นะคะนนนนคหน้า34ครับหน้า34่ค่ะหน้า34เขาให้เราจับคู่นะคะระหว่างรูปภาพกับคำพท์จะมีอยู่หลายคำเมื่อกี้ครูสอนแล้ว แต่บางคำอาจจะไม่มีเดี๋ยวเราก็มาทรวอีกครั้งหนึ่งนะให้เราจับคู่นะคะข้อหนึ่ง go home แปลว่ากลับบ้านใจเย็นๆเ,เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยทำาดูจดคำศัพท์ไว้ก่อนข้อสองค่ะ have lunch แปลว่าอะไรแล้ว have lunch กินข้าว กลางวันกลางวันหรือเที่ยงเก่งมากค่ะเนี่ยนะเห็นไหมคะเลขสิบสองคือตอนเที่ยงนะต่อมาข้อ3นะคะ have breakfast เห็นไหมคะ breakfast เรากินตอน8โมงเช้า breakfast แปลว่ามื้อเช้านะ8ดโมงเช้านะคะกินข้าวเช้าต่อมา number 4 have dinner dinner นี่ตอนเย็นใช่ไหม ใช่ใชเห็นไหมคะนี่พระจันทร์ขึ้นแล้วแสดงว่ามืดแล้วมืดแล้วนะคะ, okay. ะข้อ5 take a bath take a bath คือนี่เลยค่ะทำอะไรคะอาบน้ำ take a bath โอเคอันดข้อ6ค่ะ wake up หรือ get up เหมือนกันนะแ <"Yeah> ปลว่าอะไรคะตื่นนอนใช่แล้ว เหมือนกันเหมือนกันได้ได้ get up wake up แปลว่าตื่นนอนตื่นนอนนะคะต่อมาข้อ7นะคะ wash w a s h w a t c h แปลว่าล้างค่ะล้างได้หลายอย่างเช่นล้างจานาล้างหน้าล้างมือช,นะช่วงนี้โควิดมาอีกแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องล้างมือนะคะนะ w a t c h แปลว่าล้างค่ะ number e h what TV วีอยู่ไหนแล้ววีอ่ะนี่มีไหมเอ้ามีมีมี what TV ดูอะไรคะดูทีวีนะคะ number nine go to bed จะเย็นๆ go to bed ไม่ได้ไปโรงเรียนเข้านอนค่ะ go to bed อ่า bed แปลว่าเตียงนอนค่ะไม่ได้ไปโรงเรียนนะ go to bed แปลว่าไปนอน go to bed เข้านอน<ะ>เข้านอน,ลลลนลกลางคืนแล้วเข้านอนกลางคืนนะคะคต่อมาข้อสิบ go to school ค<ป>่ะอันนี้ค่ะไปไหนใช่ school แปลว่าโรงเรียนอันนี้ไปเรียนนะคะไปโรงเรียน,นข้อสิบเอ็ด start school start แปลว่าเริ่มตน้นข้อสิบเอ็ดแปลว่าเริ่มเรียนนะคะ อาจจดคาศัพท์ไปก็ได้ค่ะ start school แปลว่าเริ่มเรียนค่ะเหมือนพวกเราตอนนี้เราก็เริ่มเรียนแล้ว start school แล้วนะคะ <Yeah. S 1> ข้อ 12. DO HOMEWORK HOMEWORK คือทำ,ทำกันบ้านค่ะนะดู Home w o r k ข้อ 13. get dressed get dressed ทำอะไรคะแต่งตัวแต่งตัวนะ ข้อสุดท้ายเพสซ็อกเกอร์ซ็อกเกอร์ก็คือฟุตบอลอ่ะความเล่นอะไรคะเพสซ็อกเกอร์เล่นฟุตบอลนั่นเองนะคะอ่ะเวลาเราได้ยินคําว่าซ็อกเกอร์นะคะหมายถึงฟุตบอลนั่นเองคะอ่ะเพราะฉะนั้นมีอยู่14คํา14ภาพให้พวกเราจับคู่นะคะ,ะช่วยกันทำในกลุ่มได้นะคะจับคู่ ใส่หมายเลข 1, 2, 3, 4, 4ลงไปที่ภาพระหว่างที่เราทำงานพี่จะแจกสติกเกอร์ให้นะคะเพราะฉะนั้นถ้าข้อไหนเราไม่แน่ใจต้องดูเวลานะคะเช่นกินนะถ้ากินตอนเที่ยงก็น่าจะต้องเป็นกินเท่าเที่ยงนะคะกินตอนเช้าก็ต้องเป็นเวลาตอนเช้านะดูเวลานะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะน่สอสามดังะเห็นไหมลูกไปยืนนดูนี้กันในรอ่านได้ดังกว่าครูจะให้สติ๊กเกอร์นะคะตัมนั้นโอเคไหมคะค่ะนี่ วัติศาสตร์ลูกประวัติศาสตร์ภาษาอังกฤษ his history history ต่อมาวิทยาศาสตร์ science science โอเคอันนี้เลข math mathematics mathematics อ่โอเคอ่กลุ่มนี้ต่อค่ะอันอันอันนี้ต่ออันนี้ป่ะ ดนตรีดีมากเลขอีกแล้วเลขเลขแมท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 แมมแมทแมทแมทแประวัติศาทแ์ทแมทแมทแมทแทแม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 ท กีฬากีฬาสปอร์ตสปอร์ตอันนี้อันนี้ศิลปะศิลปะภาษาอังกฤษอาร์อาร์อารอนเสียงดังฟังชังนี่ชัดุมนี่เสียงดังแต่ฟังนี่ชัดก็ดังหมดนะงั้นง่ายทุกคนก็ได้ โอเคได้ได้อันนี้เดี๋ยวเราค่อยกลับมานะเกมสุดท้ายของเราฝึกเขียนคำสาบเนาะแต่ว่ายังพอมีเวลาอยู่ให้เขียนหนังสือก่อนใช่อันนี้แล้วก็จะได้แจกอันนี้ลองดูได้ลองดูได้ผิดไม่เป็นไรลองดูได้ลองดูได้ ได้ไหมอ่ะถ้าไม่ได้เดี๋ยวเอาคำอื่นก่อนเอาคือคำอื่นไหครัอันนี้ก็ได้คิดคิดอะไร อันนะอันที่หนึ่งหนูจะวันไหนคะให้เลือกอ่ะเดี๋ยวค่อยก็ได้ค่ะเอาไหนเอาไหนค่ะอันสีส้มนี่หรออ่าโอเคอะลองวัลที่หนึ่งอีกรางวัลหนึ่งเอาอันนี้ก็ได้เนาะเอาเป็นบอกภาษาไทยก็ได้วิชาววิทยาศาสตร์ค่ะ ได้อ่าเฮ็ดลุ้นยังไม่ใช่อายพี่ยังไม่ใช่กีอีกะบอีกะบอกกะบอดกะกี้โกงอีแล้วก็กะกิโกงไม่บอกแล้วไม่บอกไม่บอกอายอ่าไม่ใช่คนอื่นลองได้นะเอ็มก็ยังไม่ใช่ใครใครจะตอบใครจะตอบ เอาไหมตอบได้นะคะตอบผิดก็ไม่เป็นไรอ่ะอ่ามามาลองลองดูลูกผิดไม่เป็นไรนะคะอ้าซเอนสะกดยังไงลูกเอสซีเอสซีเอสอีอาเมื่อกี้ S-C-I ได้แล้วนะคะแต่ S-C-I แล้วก็ต่อด้วยอะไรอใครจะตอบ อ่ะหนูเดี๋ยวเดี๋ยวนะ S, C, I แล้วก็อะไรลูกอะเดี๋ยวปัญ W ยังไม่ใช่ E E ถูก E แล้วก็อะไรต่อโอ Q คิ e ว c ทย์ว e ์ เดี๋ยวเดีเดี๋ยวอาเดี๋ยวดี๋อายคนนั้นอนุนั่นแหละเราลองตอบมาดูค่ะเผื่อได้เอาหม่ยเอสแล้วก็อะไรลูกเอไม่ใช่เดยได้ไหมอาโอเค S อ E เ E ไม่ใช่ S C I แล้วก็อะไรอ E อาจารย์กั๊กฮิโกง S D I ยังไม่ใช่ปิดปากก็ได้นะ S I S C I S C I N S S E S E ยังไม่ได้เนาะลองเปลี่ยนคำศัพท์ดูคำนี้น่าจะ าไม่มีเนาะมีไหมคะอ๋อมีมีมีอ่าวิชาอะไรคะเนี่ยอ่อคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์เยอะๆยอๆๆอๆอย่าเพิ่งนองยกมือค่ะยกมือเอ็มฮะใครเมื่อกี้ยกมือใครยกมือหนึ่งสองสามลาอ่ะคนเดิมอ่ะลองดูลองดู ไม่ใช่ C O M ได้ C O M O อย่างคอมคอมพิวเ r อร์ C O M P U T O ยังยังต้องใส่ต้องช่วยเขียนดีกว่าอ่าต้องต้องเขียนใช่คอมได้แล้วนะเฮ้ยเจ๊อะไรด้วอ่ะ ได้ไหมถ้าไม่ได้เดี๋ยวให้คนอื่นต่อไอยังไม่ใช่อ่ะคนอื่นลองบ้างนะอ่ะใครจะลองใครจะลองใครจะลองหรอยูคนไหนนี่กอยนยูยูอะใครตอบยูนี่ตอบยูนี่นะวันที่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 ตอบนะเพื่อจะตอ่นะอที่ที่ที่ังตอบ่ที่ไี่่ทเดี๋ยว่ อ่า M E O T A U K อ่อ่าอ่าได้อ่าคอมพิวเตอร์ได้สักทีอ่ะอันนี้เปลี่ยนรางวัลแล้วกันนะาะเมื่อกี้ได้ไปแล้วคนที่ได้รางวัลเยอะมากเลยอ่ะไม่ไม่ไม่เอาเสียอะไรสีฟ้าอันนี้เหรอคะหรือว่าอันนี้อันนี้นะ ทีนี้เราก็ยังเหลือรางวัลอันนี้เนาะใช่ย้ายคนรางวัลเร็วๆลงสัยตะเอาวิชาที่ง่ายกว่านี้เริ่มนะคะอบแมวอีตาเอ็มอีกแล้วอ๋อเดีวนับก่อนนะคะเดี๋ยวๆนะอันนี้ซาหนูได้สามรางวัลไปหมดแล้วนะลูกนะอันนี้ขอให้เพื่อนเล่นบ้างนะ 1...2...3 หนึ่งสองสามอ่าคนนั้นเอ็ม

คำสุดท้ายคำสุดท้ายสาวๆข้างหลังยังมีโอกาสคำนี้ง่ายที่สุดเลยง่ายมากเลยเลือกได้หนึ่งอันตัดวเล็กออีได้แล้วลูกถูกแล้ว E แล้วก็อะไรลูก N อ็อ่าจีได้แล้วลูกเอลอ่าอีไอแล้วก็อีตัวนึงอีตัวนึงตัวตัวเดียตัวเดียวตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียวแล้วอะไรไม่สี่อะไรูกจีอยางไม่ใช่ไอเอหลังจีหลังจีนี่ตัวสุดท้ายแล้วเนี่ยตัวเดียวอีกตัวเดียวเอลเอลเอลเอชเอชอ่าอ่าเอชลูกอ่าในที่สุดเราก็ได้แจกรางวัลครบแล้วเอาสีอะไรคะไปแล้วครับสีเหลืองไปแล้วสีฟ้าโอเค อ้าวกลับมาก่อนกลับมาก่อนลูกไหนๆ,นๆก็นั่งเป็นแถวอย่างนี้แล้วเดี๋ยวจะจะปล่อยละจะปล่อยแล้วมันก่อมช้าอ่าโ,โอเคมันก่อมก้ช้าเลยพักได้ไปตีสี่โมงได้ไหวแี่เลโอ้ใจเย็นๆใจเย็นๆทนมาได้ตั้งหลายวันแล้วนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ว,นวันเดียวเองนีนนะก็สามโมงสี่สิบห้าโอเคได้เวลา สมควรนะคะได้เวลาสมควรแล้วก็สามารถที่จะเก๊ครับเสร็จแล้วอ่ะโอเคนั่งดีๆเนาะเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันหน่อยไหมเพราะว่าเมื่อกี้ตอนเช้าพี่ยังไม่ได้ถ่ายรูปกับพวกเราเลย